สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับก็ เป็นเสื้อของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสื้อผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ การพูดถึงทีมแมนยูนะครับเพียงแต่ว่าผมพยายามหาเสื้อสีที่เป็นสีที่เชื่อมกับน้อง ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ให้ได้แล้วก็ทำเสื้อมานะครับน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะผมเวลาผมพูดถึงน้องผมจะเอาเสื้อตัวนี้มาใส่อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็สัญญาตรงนี้เลยว่าจะมีอีกหลายๆตัวตามมาแน่นอนนะครับอ่ะดู หลังเสื้อก่อนนะครับว่าเป็นน้องคนใด เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องไข่มุกนันนภัสสมวัฒน์สมาชิกรุ่นที่ห้าของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ หนึ่งในโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับแล้วก็ อ่ะเพิ่งผ่านกันมาไม่กี่วันเนาะ ก็คืองานประกาศผล General Election เนี่ยเราก็เห็นกันแล้วว่า น้องไข่มุกสมหวังนะครับได้อยู่ในอันดับที่ สามสิบหก อย่างที่ อ่าน้องต้องการว่าให้ติดอยู่ในอันดับนะครับอย่างที่ใครที่เป็นแฟนคลับไข่มุกก็ตามก็อยากให้น้องติดอยู่ในอันดับใช่ไหมครับน้องสมหวังเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าโอ้โห กว่าน้องจะสมปรารถนาอันนี้ได้มันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าอ่ะ มันก็มีอุปสรรคเยอะแหละนะครับคือ อ่าเริ่มแรกเนี้ยน้องเข้ามาน้องก็ไม่ได้แบบมีความ พื้นฐานด้านการร้องหรือการเต้นอะไรมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ ประกอบกับ เรื่องเรียนที่ต้องแบ่งเวลาไปด้วยแล้วทำหน้าที่ไอดอลไปด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหทุกอย่างประดังประเดเข้ามาไปหมดเลยนะครับคล้ายๆกับ เพลงโชนิจิเลยนะครับเพลงโชนิจิเนี่ยผมนั่งฟังทุกเนื้อหาแล้วแบบ โอ้คล้ายกับไข่มุกจริงๆนะครับเป็นคนเต้นไม่เป็นเต้นตามเพื่อนไม่ทันร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้อมอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่โอไหน ทำไม่ได้ทั้งใจ อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับน้องก็ ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ สร้างผลงาน ให้ดีกว่าที่รุ่นพี่สร้างไว้นะครับโอ้โหเนื้อหานี่มันมันใช่ไข่มุกมากๆนะครับแล้วก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนาะว่างาน General Election ครั้งนี้เนี่ย ผมว่าน้องๆไอดอลทุกคนนะที่อยู่ใน สี่สิบแปด Group เขาก็อยากมีรายชื่อติด อันดับด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีใครอยากหลุดอันดับลงไปนะครับน้องไข่มุกก็เป็น หนึ่งในนั้นที่อยากมีความฝันว่าให้ติดอันดับตัวเองติดอยู่ในอันดับหนึ่งในสามสิบหกให้ได้ นะครับแต่ว่าการติดอันดับให้ได้มันก็ต้อง มันก็ต้องทำหน้าที่ไอดอลให้เพียบพร้อมนะครับทั้งเรื่องของการร้องการเต้นหรือว่าการใส่ใจแฟนคลับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแฟนคลับจะได้โหวตให้น้องนะครับแต่ว่า ก่อนเริ่มงานไม่กี่วันก่อนงานประกาศผลไม่กี่วันก่อนที่จะปิด ประกาศปิดลงคะแนนเสียงเนี่ยก็มีข่าวอย่างที่คนทราบกันดีนะครับว่าน้องโดน โดน เหมือนจะโดนโกงเงินนะครับแต่สุดท้ายก็เหมือนได้กลับคืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้ไอ้ช่วงเวลาที่เป็นสูญญากาศว่าเอ้ยเงินหายไปแล้วจะได้กลับคืนมาไหมเนี่ยผมว่า น้องก็คงหงุดหงิดใจพอสมควรนะแต่น้องก็ต้อง ก้าวต่อไปก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ต่อไปนะครับเพราะว่ามันยังมีสิ่งต่างๆที่ตามหลังมาที่น้องจะต้องรับผิดชอบอีกเยอะและน้องถอยไม่ได้ น้องท้อไม่ได้น้องต้องแข็งแกร่งเพื่อให้ แฟนคลับ แข็งแกร่งตามรวมถึง งานที่ตามหลังมาเนี่ยก่อนงานประกาศผลเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จด้วยนะครับถ้าน้องใจไม่แข็งพอทำไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ งานที่ตามหลังมาจาก ตอนนั้นเนี่ยมันก็คือ เรื่องของคอนเสิร์ตใช่ไหมครับคอนเสิร์ต Battle of Legacy ที่ เป็นคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ มากๆของ สี่สิบแปด Group Thailand อีกครั้งนะครับที่ น้องไข่มุกก็มีส่วนในงานนี้ด้วยนะครับก็คือการได้ร่วมร้องเต้นอยู่ในเพลงหลายๆเพลง นะครับ บางเพลงเป็นเพลงที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วไซเคียวทวินเทลเราก็เห็นอยู่ว่า น้อง โดดเด่นเฉิดฉายขนาดไหนนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ก็จะมีเพลงที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยเต้นมาก่อน ตามมาก็คือเป็นเพลงที่ข้ามวงด้วยก็คือเพลง Love Trip นะครับน้องก็ทำหน้าที่ได้ ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับก็น่ารักสดใสมากๆเข้ากับทุกคนได้อย่างดีทั้งที่แบบมันเป็น ท่าเต้นที่ใหม่มากๆสำหรับน้องนะครับแล้วก็เพลงที่เต้นโหดๆเท่ๆจัดๆอย่าง ดาเรโนะเนี่ยที่เต้นเป็นหมู่มวลพร้อมกันทั้ง บี เอ็น เค ทั้ง ซี จี เอ็ม ทุกคนเนี่ย น้องก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีไม่แพ้กันนะครับก็ถือว่า คอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยน้องเฉิดฉายมากๆอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าน้องไข่มุก เด็กสาวที่เริ่มต้นเส้นทางไอดอลจากศูนย์เนี่ยตอนนี้ผมว่าไม่ใช่ศูนย์แล้ว เก็บเลเวลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนใกล้เต็มหลอดแล้วนะครับก็ถือว่า เจ๋ง เจ๋งมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็มาถึงช่วง ประกาศผลนะครับ ซึ่งแน่นอนผมบอกไปแล้วว่าน้องอยากได้อันดับ อยากติดอันดับหนึ่งในสามสิบหกอะนะครับ น้องอยากได้แน่ๆ ส่วนแฟนคลับเองก็ อย่างผมเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องโดยตรงเลย ก็อยากให้น้องมีอันดับติดอยู่เช่นกันเนาะ มันคงไม่มีใครที่แบบเชียร์น้องตัวเองแล้วน้องไม่ติดอันดับแล้วรู้สึก รู้สึกดีใจอะไรเงี้ยมันมันไม่มีอยู่แล้ว หรือว่าแบบเฮ้ยน้องอย่าติดเลยอะไรเงี้ยมันมันไม่มีหรอกนะครับ ก็ต้องอยากให้น้องตัวเองติดทั้งนั้น ผมก็หนึ่งในนั้นที่อยากให้ น้องไข่มุกติดนะครับ แต่ว่า โอ้โห ระหว่างทางเราก็รู้กันอยู่เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ น้องติดผลด่วนครั้งแรกครั้งที่สองน้องไม่ติด แล้วก็มีเรื่อง อ่าแย่ๆที่เอ่อเกี่ยวกับเงินทอง ในเกิดขึ้นมาอีกนะครับ ก็รู้กันอยู่ว่าเรื่องอะไรใช่ไหมครับ ก็ ลุ้นกันพอสมควรแหละ เพราะ มัน มันลุ้นมากๆ ถึงแม้ว่าเออจะได้เงินคืนแล้ว การแข่งขันอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างสูงในปีทุกๆปีสูงขึ้นมากด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะติดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมแบบ ลุ้นตัวสั่นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลุ้นนานเนาะ พอพิธีกรผู้ดำเนินรายการประกาศชื่อ อ่าอันดับที่สามสิบหกอ่ะเป็นเป็นเป็นชื่อน้องไข่มุกของเป็นชื่อแรกเลยเนี่ยผม ผมเฮดังลั่นแบบไม่อายใครเลยนะ คือแบบ โอ้ มีความสุขมากๆจริงๆนะครับ ความเครียดต่างๆมันปลดปล่อยไปหมดแล้วนะครับ พอไข่มุกติดเนี่ย ดีใจมากๆ ดีใจมากๆจริงๆ แล้วก็เออในที่สุดก็ได้เห็นน้องได้ขึ้นไปพูด อ่าบนเวทีได้พูดสิ่งที่น้องอยากพูดถึงแม้เวลา มันอาจจะยัง เวลาที่ให้พูดเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็สัมผัสได้เลยว่าน้อง น้องเต็มที่กับตรงนี้มากๆ และน้องก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูน้องมาไลฟ์ก็แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะครับ แต่ผมว่าน้องจะต้องมาไลฟ์เล่าถึงนู่นนู่นเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เกี่ยวกับ คอนเสิร์ตเกี่ยวกับงาน จี อี ให้ฟังแน่นอน นะครับ อ่ะมาว่ากันต่อนะครับ หลังจาก อ่ะเรียบร้อยน้องไข่มุกได้อันดับสมใจไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันดับที่สามสิบหก วันต่อมาวันอาทิตย์ก็เป็นงานขอบคุณเนาะเรียกกันสั้นๆงาน thank you heart to heart อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ผมเนี่ย อ่าอาจจะด้วยความประจวบเหมาะอะไรหลายๆอย่างนะด้วยความที่น้องไข่มุกเนี่ย อ่ะคือคืออันนี้พูดก่อนว่าวันอาทิตย์ผมผมว่างแค่ช่วง ช่วงสายๆถึงบ่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้เข้ารอบที่แบบ ซื้อการ์ดไปเสียเงิน เข้าไปหาน้องเข้าไปยื่นการ์ดให้น้องนะครับ อันนั้นไม่ได้ร่วมกิจกรรมเดี๋ยวผมจะร่วมในกิจกรรมในช่วง ที่เป็นเปิดเข้าไปแสดงความยินดีแบบอ่ะไม่ต้องเสียเงินนะครับแล้วก็ได้มีด้วยความที่น้องไข่มุกอยู่รอบเช้าศุกร์เนี่ย แฟนคลับก็ยังมากันไม่เยอะบางคนอาจจะไปต่อแถวซื้อของอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยเออได้คุยน้องกับน้องแบบฟินๆนะครับก็วน วนเข้าไปหาน้องสามรอบเลยนะครับ ก็ได้คุยกันเยอะเหมือนรวมบัตรกี่ใบก็ไม่รู้นะครับก็เนื้อหาในการคุยเนี่ยแน่นอน เข้าไปร่วมแสดงความยินดีแก่น้องนะครับพอเดินเข้าไปสิ่งที่ได้ความประทับใจมาก่อนเลยแล้วพี่อ้ามอะไรเงี้ยโอ้ดีใจนะครับน้องเรียกชื่อผมอีกแล้ว ฟินมากๆนะครับแล้วก็ไปร่วมแสดงความยินดีแก่น้องเนาะที่น้องติดอันดับนะน้องก็ยิ้มมีความสุข แล้วก็รอบต่อมาเนี่ยก็เข้าไปขอบคุณ คุณพ่อฝากขอบคุณคุณพ่อของน้องอ่ะครอบครัวของน้องที่ช่วยแชร์บทความที่ผมเขียนให้น้องตลอดน้องก็บอกว่าโอ้เนี่ย พ่อหนูส่งมาให้หนูอ่านตลอดเลยก็ แฮปปี้ดีใจมากๆนะครับฟินจริงๆแล้วก็ รอบที่สามก็อ่ะ ไปแซวน้องสักหน่อยเรื่องพี่นีนี่นะครับว่าแบบได้ถ่ายรูปกับผู้นี้กับพี่นีนี่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอก <laughs> หนูถ่ายรูปกับพี่นีนี่ทีไรหน้าหนูออกมาดูไม่ดีทุกทีเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ คุยแซวๆสนุกสนานกันไปก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ สุดท้ายก็คือแบบอ่ะดีใจแหละนะครับเป็นช่วงสองวันที่ผมเจอน้องไข่มุกแล้ว โอ้มีความสุขมากๆอ่ะลืมบอกตอนเข้าคอนเสิร์ตเนี่ยน้องมายืนต้อนรับอยู่เออก็ได้เข้าไปเจอน้องพอดีโบกมือทักทายกันน้องจำได้ด้วยนะครับก็ มีความสุขมากๆนะครับมีความสุขมากๆจริงๆได้ ที่ได้รู้จักน้องไข่มุกแล้วก็ดีใจมากๆขอแสดงความยินดีกับหนูอีกครั้งที่ติดอันดับเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามหนูใน เพลงรองในซิงเกิลใหม่เนาะแล้วก็ น่าจะ ตามไปดูหนูในโรดโชว์ในนู่นในนี่อย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ